บ่มีรูปตอนเพิ่นยังอยู่ดีมีแฮง้ตอนนี้
โอ ตอนเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
อืม มันได้พี่น้องเลยเนาะ
แจ้งอยู่บ่
แจ้งอยู่
แจ้งอยู่
อืมแจ้งอยู่บ่
พี่น้อง มาแจ้งอยู่
เอากล้องข่อยถ่ายนำแน่เด้ออ่าๆแจ้งบ่บ่ครับ
แจ้งอยู่ แจ้งอยู่
อ่าเห็นแต่รูปบัดนี้เนาะ เห็นแต่รูปแล้วก็ห้อยยิ้มพี่น้องเอ้ยอยู่ไสนี่
แม่น
อยู่บ้านนี่แหล้วแต่เพิ่นยังยังบ่ทันเป็นหยัง
เนาะ อื
อืม
ม
โตอันโตเพิ่นนั่นโซ่แล้วนี่บ่มีโทรศัพท์ถ่าย
อืม
อืม เพิ่นยังหนีอยู่
โดยกราบสบายดีกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ่อกับบ่จิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเนาะ มื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ่จิตเองก็ มาเฮือนของแม่เฒ่าเนิร์ดหรือว่าแม่เฒ่า ร้อยปี มามื้อนี้ก็รู้สึกว่าเว้าก็สิเศร้าๆแน่จังใดจังหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะแบบคือ อ่าหัวใจคือเววๆจังใดจังหนึ่ง พอดีว่ามื้อนี้พี่น้องเนาะทางบ่จิตเองมีเวียก อ่าเวียก งานอยู่ทางนี้ ขี่รถไกลมาบัดเดี๋ยวเบิ่งเฮือนเราบัดคือแปลกๆแท้นะพี่น้องเนาะมันต่างในใจนะ ก็พอดีเลยกลับมาแต่เวียกแวะเข้ามาบัดทางตาพ่อตาแม่เพิ่นขายของอยู่แคมป์ทางเพิ่นว่า อ่าแม่เฒ่าเพิ่นเสียแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ลุงแท้นี่เนาะ แม่เฒ่าเพิ่นเสียแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยเนาะแม่เฒ่าเนิ่น ได้ยินแต่ชื่อได้ยินแต่เสียงแล้วบัดนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ไปซะเนาะโอ้หลายเดี๋ยวทางบ่จิตเองสิพา เอฟ ซี เข้าไปติดตามรับชมเบิ่งว่าสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย อ่าเข้าไปหาทั้งครอบครัวเพิ่นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อเนาะอืม มาหา ทั้งแม่เฒ่าเพิ่น ทั้งท่าพ่อเพิ่นก็ขายหมากโมขายดีอยู่บ่
โอ้ยก็บ่ปานใดดอก
บ่
ขายกับไปนั่นแล้ว
ปอดูลายนี่นี่เนาะ
เมื่อได้
หลาย
ได้สองแสนสามแสน
โอ้ นี่บ่เฮือนนี่บ่
เพื่อนลูกกันนี่
เฮือนลูก
มีเพื่อนลูก
ปลูกมะม่วงขายโอ้สุดยอดเนาะ
เพื่อนแม่อยู่ที่หน้าพูน
อืม โดยโดยพุ่นได้เดียวมาเดี๋ยวสิเดี๋ยวขาเมื่อสิอุดหนุนซอย
จ้าจ้า
ไม่เท่าเนิดแล้ว เสียแล้ว
เสียแล้ว
โอ้
เนี่ยแจกเขาก็แล้วนี่ลูกกะเขาก็เมื่อมันสิตาย
เด็กเลย
ร้านแล้ว
บ่ โอ้ มาบ่ทันเนาะมาบ่ทันแล้ว
แม่นแม่นมีมี
เฮ้ยเนาะคือเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ยไปซะเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี เข้าไปหาเพิ่นเด้อก่อนเด้อ
ดู
อ่าไปพี่น้อง เอฟ ซี อ่าดูเนาะ มา เยี่ยมพี่น้องเนาะว่าโอ้คิดฮอดไปทั้งแม่เฒ่า อ่าเนิร์ดและมื้อนี้ก็ได้ว่า อ่ามาแวะมาหาเราก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะของผักของต้นตะกี้ว่าเอ้า เป็นขนมขนมเล็กๆน้อยๆเอามาต้นอ่าน้องๆเพิ่นเนาะ อืม เฮ้ยเบาเชียงนะ โทรศัพท์เจ้าถ่ายได้บ่ เอ่อ ไปพี่บ่ เออ อ่ะ มากันมาต่อก่อนได้บ่
ได้อยู่
ไปแม่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเด้อ เอาไปเบิ่งก่อน
เดี๋ยวมาออกมาสิอุดหนุนติ
เอาออกมาเดี๋ยวสิซื้อซอย
พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้องไอ้ผู้ทานกันเนาะ
เออ
สั่งทานเพิ่นได้พี่น้องทานเพิ่นกล้า ทานเพิ่นงามครับ ฮะ เจ้าก็ลองเคาะเบิ่งเลย แม่น
ทางเดี๋ยวเราเนี่ยตื่นได้หลังกาได้
แม่น
ไม่ก็ตั้งตั้ง
แม่นบ่
พอจังแปลกๆเบิดพี่น้องแถวนี้
อืม
รถเฮาก็เข้ามาได้อยู่เนาะ
เออเขาได้เนาะ
เอารถบ่
ตานแล้วแล้วเจ้าเด้อ
บ้านไหนเนาะ
เออ
พอจังว่าแปดเบิดพี่น้องแถวนี้เนาะ
งั้นนะถือกัน
เอา ไปพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งไปชมน้ำกัน ไปพี่น้องเอ้ย บ้านมาอยู่ที่บ้านลุง
บ้านหนองพุงเนาะ
บ้านหนองพุงเนาะบ่เสียงนะไปไป
มาหา
สบายดีเทื่อเนาะ
บ้านบ้านดงพุ่งบ่บ้านเฮาอยู่
บ้านหนองพุง
โอ้
บ้านที่เราเคยมาตัดอ้อยค่อยน้อยพี่น้องเอ้ย
อืม เคยมาอยู่เคยเลย
มาอยู่บ่
แม่น
เออ
มาแต่น้อยพุ่นแหล้วมาแต่น้อยหั่นแหละ
บนไป
อยู่อยู่บ่ อยู่ตลาดนะบ่
รีวิวจะว่าไปพี่น้อง
โอ้เนาะพี่น้อง นี่ว่าเฮือนเพิ่นบ่จิต โอ้ยเด้อพี่น้องเด้อเป็นเฮือนแม่ตู้
เนาะ
อืม มามาทางไหนไปทางไหน
เฮาคือบ่จักเนาะ
แม่น
บ่จักเพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่นบ่ชื่อ
เพิ่นบ่จื้อได้
เด้อคือมีหาเด้อ
โดยโดย
โอ้ สบายดีหล่ะ
อืม
สบายดี สบายดีเขาก็เลิกว่านี่แหละเอ้ย
โดยโดยสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีแม่ทูแล้วคุณเสีย
เอ้า
อืม
อะไร
ไปสั่งว่าซะปานนี้
อืม เสียแล้วเขาก็เลิกว่านี้แหละเอ้ย
เนาะ อืม
โทรไปหาเต็งทองเต็งทองอยู่น้องเห็นเต็งทองว่ะ อืม ก็เลิกว่านี้ก็แล้ว
อยู่ไทยเพิ่นบ่นำมาได้บ่
ซับ จังแล้วนางนุแล้วโทรไปว่ะ
อืม
มันก็บ่มีโทรศัพท์เฮาโทรศัพท์แม่ตายแล้วก็
เออ
โทรไปแต่อยากโทรกันไม่รู้โทรแต่มึงอันเพราะว่าไปยังบ่โทรหา จุมพกมาช่วยโทรไรบ่มีอันเบอร์เขาโทรศัพท์แม่ตายแล้วก็โทรซิมเอาก็บ่เฮ็ดเลยเอาเฮาซิมผู้ใหม่ก็บ่เฮ็ด
อืม
เพราะจังบ่ได้โทรหาลูกเนาะเอ้าแม่เพิ่นคือบ่เห็นโทรมานี่ว่าซั่น
นะ ก็แม่นนั่นแหละ ตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดเพิ่นป่วยนั่นล่ะ
เออ
เพิ่นหักก็มาบางวันเสาร์เพิ่นเชมันบ่ป่งวันเสาร์เชวันศุกร์บ่ไหวส่งคืน
อืม
วันพฤหัสบ่ป่งหรือวันหยังหากก็จบว่านนี้แล้วว่านนี้เซ็ตซับไว้เครื่องไว้ของ
อืม
อืม เสียแล้วก็แจกเลยบ่แม่ตุ
แจกเลยสามมือแจก
โอ้
เออเนาะที่ได้อันนี้ไผสานะ
แม่นี่ลูกสาวนี่
ลูกสาวไผ
ที่ว่าแม่นี่แหละมาเอ็ดฮีดเนี่ยมาปง
โอ้
ที่ปงศพไม่ใหญ่นี่แล้ว
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นบ่ให้กล้องบ่นี่
บ่
บ่
เปิดประมาณนี้ก็
อ่าขออนุญาตเด้อเนาะมาพี่ด้วยฮะคุยกันก่อน
เราบ่ได้เข้าแล้ว
เออ
อืมบ่เคย
บ่เคยเนาะ
เคย
อืม
เอาจ้ะ
แม่น
อืมบ่เป็นหยัง
เออเนาะ
อืม แต่มาคิด
แล้วมื้อวานนี่บ่
แล้วว่าอันนี้เลิกว่าอันนี้ เอ็ดงานเนี่ยเลิกเซ็ตซับล้างถ้วยล้างโบงก็ซึ่งส่งของคือเพิ่นนั่นแหละก็ยังบ่หมดอยู่นะยัง
อืม
อืมแล้วเสียเมื่อ
อยู่นี่
แม่น
ใดก็
จังวันหยังบ่เพราะเพชรวันหยังเพชร วันเสาร์สองคืนวันพฤหัสบ่เออวัน
วันเสาร์
อืม
พฤหัส แรงวันพฤหัสตอนบ่ายบ่ายอันนี้ล่ะสอง
วัน ตอนแรกวันพฤหัสบ่
มื้อนี้มื้อนี้วัน
แม่นตอนบ่ายสอง
มื้อนี้
มื้อนี้
โมง
วันคานโอ้ย
วันวันวันพฤหัส
มันพฤหัส
วันพฤหัส
วันอาทิตย์สิแล้ว
บัดบัดไปปรุงแล้วเมื่อใดก็
อืม วันเสาร์
เสาร์
มันทิศ
วันเสาร์วัง
ที่หลังมันนะบ่
แม่น
ที่หลังพุ่นนี่เนาะ
แม่นหาอาทิตย์เดียว
นี่เสาร์ว่านคืนนี่แหละ
แม่น
เออที่หลังนะ
นี่แหละ
โอ้
เจวันพฤหัสตอนบ่ายสองโมงสามสิบนาที
แล้วเสียวันวันพฤหัสอันน่ะที่ผ่านมานี้
แม่น
แม่น
วันนี้วันเสาร์น่ะไปปรุงแล้ว
แม่น
อืม
ไปปรุงแล้วบัดนี้คือจนฮอดวันมื้อนี้เป็นมื้อวันพฤหัสเนาะมื้อนี้
จนขวบหนึ่ง
แม่น
จนฮอดขวบแล้วมื้อฮอดขวบผู้ดีเฮ็ดบุญเลย
แล้วเซ็ตซับเลยนะไปเหิงสามคืน
อืม
นอนผีภาษาสามคืนแล้วก็
เออ
เอ้า
มาเอ็ดงานนั้นเอาไปปกมาเลย
อ้าวคือว่านอนผีไปซะ
เอาเอาไปซบเพิ่นน่ะเด้เอาที่ผู้ใหม่
เอาศพเพิ่นเพิ่น
เอ
เพิ่น
ไหน
อ
อืม
เนาะ
ผีภาษาสามคืนมาแล้วก็เอ็ด งานแจกโตนะงานกับปูนโต
อืม
เครื่องเป็นเต็นเป็นสังหากกู้เมื่อวานนี่เบิด
อืม
เขากระทะอยู่ได้ทางบ้านก็เป็นยังคือเห็นเพิ่นเขามากับเพิ่นรู้จักเพิ่นเข้ามาเลยเนาะรัฐบาล
แม่นบ่ได้ฮู้ดีได้พี่น้อง
แม่น
แม่นเลย
เอ้ยเนาะ
แม่นบ่ได้ฮู้
ก็แม่นเลย
บ่จักก็ดี
ก็จะว่าแนมเข้ามา
อันนี้ก็มา
อืม
คือว่าแปลนมิจรี
ที่ชื่อบ่
มานี่นะกินฮอด
แท้ว่า
อืม
ก็ได้ว่ารู้จักอืม
เนาะ กินฮอดอันน่ะไม่เท่าเนิร์ดว่าซั่นเด้
โอ
แม่น้
ยเราเป็นนักเราเป็นแต่เดือนสิบเอ็ดเราป่วยแต่ว่าลุกได้แต่ว่าไปบ่ได้ลุกได้อยู่
แม่น
อืม
แต่ว่าโซมลุกอาบน้ำอาบใน
เออ
แล้วมาระยะอัน ประมาณเดือนหนึ่งวะแล้วนักนักแห้งนี่ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วนักแล้วป่วยแห้งแล้วนอนติดคะแนนเลยแล้วลุกบ่ได้เลย อืม ปอนเขาปอนหนำ
ถือว่าเออ เป็นได้ก่อนเราสิเราสิไปเราสินั่นเห็นใจเราอยู่บ่
อืม
เห็นบ่ได้ไปทางไหนแม่ก็อยู่เผาตลอด
อืม
เพิ่นเป็นได้ก่อนสิไปเด้
เราบอกเรากล่าวอยู่บ่
เรากล่าวอิหยัง
เออเราก็กล่าวอยู่ระโบให้เบิ่งให้แย่งกันนั่นแหละน้อยบ่ไหลน้องสามคนให้เบิ่งกันแย่งกันบ่ให้ปะบ่ให้ทิ้งกันเพิ่นว่าให้เบิ่งเพิ่นเป็นพกนะ
อืม
อืม
ไข้ว่าขออนุญาตนี่ตีนเพิ่นเป็นสิแตก
โอ้
เบ่งหมด ตีนมือนี่อันนี้ก็ น้ำนี่ไหลอยู่ล่าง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 อยู่มันพกพกนอนพกกินน้ำเพิ่นกินน้ำเพิ่นกินน้ำหลายเพิ่นกินข้าวบ่หลาย
เนาะ
อืมห้ามได้แล้วนอนเนาะ
แม่นลุกบ่ได้ป้อนข้าวป้อนน้ำ
อืม อืม
เพิ่นนั่นห้องบดให้ก็ให้บดโหก็โหบดเว้าก็เว้า อืมเพิ่นเป็นจะผ่านมาได้ บ่ระยะมาบัดบัดเพิ่นสิเสแท้เพิ่นก็มีแต่ข้างหมดคืนยำ ยำหลีนมันหลีนมันหดเพิ่นได้หลีนมันหดเพิ่นยำหมดคืนคืนมื้อเพิ่นสิตื่นมาแล้วเพิ่นสิให้ ยำมีแต่ยำกับยำบ่ปะบ่ติมีแต่ยำ หมดคืนบ่ได้นอนตื่นมาบัดนี้ตั้งต่อตั้งแต่หกโมงเช้าจนฮอดบ่ายสองโมงใจเพิ่นขาดเพิ่นจังมิดเสียงคางตอนเพิ่นที่อัน
อืม
หมดกับเพิ่นยาข้างมิดเสียงข้างมีแต่เพิ่นเศร้าหันใจ อืมเศร้าหันใจเพิ่นก็หมดไปเลยบัดนี้
อืม
ไปเลยเนาะ
นั่นแหละ เพิ่นหูบ่ได้บ่ได้อันว่าบ่สิบ่จื้อคนจื้อหมดคู่คู่คู่คน
หัก หักนอนเนาะนอนติดเตียง
อืม แม่น
ติดติดบนนอน
แม่นแหละ
เนาะ
มีแต่อัน นางอันนั้นนางนุอันโทรไปว่า หาเต็งทองว่าเขาบอกกลุ่มทางลูกแล้วเพิ่นว่าที่มัน เฮาเนี่ยบ่เพิ่นเนี่ยเด้อพระความเสียใจนำเพิ่นว่าที่เฮาอยู่ที่ใดแหละไปพุ่นหมดว่า
อ๋อ
ก็ได้กลับลงไปสิไปเยี่ยมยามเพิ่นอยู่ดอกว่า
อืม
เสียทางเราอยู่เซโปน
อืม แม่นแม่น
ไอ้เตียงเรามา
แล้วมา
มือมือนั้นแหละมือเราใจขาด
แล้วบ่ ยังอยู่ไทยอยู่ไอ้เตียง
อยู่เซ
นั่น
โอ้ตั้งแต่
โปนยันเซโปน
อืม
โอ้แต่กี้พุ่นเนาะ
มือเราโทรไปให้เลยนางนุเรา
แม่น
อืม
โทรให้เพิ่นมานั่นนี่ดีแล้วค่ำมาเพิ่นเราโทรไป
อื
อืม
ม
อืม
แม่ว่าลูกฮู้จักกัน
ว่าแล้วก็ฮู้ฮู้แต่ไอ้เตียงทองเนาะ
แม่นนั่นแหละ
ฮู้แต่ไอ้เตียง
แม่น
แต่ว่าทาง ลูกบ่บ่จักเนาะ
อืมอืม
บ่จักก็สิว่า
แม่น
ก็แม่นนั่นแหละ
อืม
กับมือ
แล้วก็
ลงมา
เราเป็นแต่พี่เราเป็นเพิ่นละแห้งเราก็บ่อยู่โทรหากับบ่คิดไปเด้อเราว่า
แม่นแล้วก็ผ่านมามื้อนี้เนาะ ฮู้
อืม
โทรได้ได้บ่มีเลขโทรหาว่า
คือว่าเห็นอยู่เฟซแต่เก่ากี้ก็ได้
อาโทรศัพท์ตายโทรศัพท์
ซับตาย
โทรศัพท์เพิ่
เพแล้วก็
ตาย
นตาย
หลานชายมาอ้อแล้วก็โทษซิมแล้วก็บ่ได้อันแม่มใบไว้มันก็เฮาตัวใหม่มันก็ลืบ
คือว่าเป็น
มันบ่มี
อืม
ใช้ได้ใช้เนาะ
แม่น
อืม
อ่าโทรศัพท์ก็ได้
ก็แม่นนั่นแหละ
เออก็บ่ได้แม่นหยังดอกพี่น้องเนาะมาบ่จิตมาก็ยังก็ช่วยหยังบ่ได้แต่ว่า
อืม แม่น
สิได้ถ่ายให้กับ
อืม
เอฟ ซี ได้เห็นเนาะแล้วก็
ก็แม่นนั่นแหละ
อ่าคือคือเว้าแน่หั้นแหละเนาะเฮาก็
แม่น
ก็แม่นนั่นแหละ
เฮาเคยเคยเห็นเพิ่นตั้งแต่ใดมาอ่าในเมื่อครั้งสุดท้ายของเพิ่น
อืม อืม
เฮาก็คันว่าได้มาร่วมอ่าก็ถือว่าเป็นอีกแบบหนึงอีก
เบิ่งแม่จะเอาหูเพิ่นมาให้เบิ่งเด้อ
แต่ว่า ฮะ อืม
ฮะ
เออ
โดย
โอ้
แต่ว่าคัน มันแล้วไปแล้วก็เฮาก็เสียใจนำเพิ่นอยู่นะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอิหยังก็คือว่า
แม่น หาก ผ่านไปประมาณได้ขวบหนึ่งเนาะ
อืม
พอดีขวบหนึ่งพอดีพี่น้องเนาะ
อืม
เจ็ดมื้อพี่น้อง
ฮ่า
อันนี้นะตอนเพิ่นยังแห้งอยู่
เนาะ มายังอันนี้
ตอนเพิ่นตายน่ะบ่ได้ใช่ค่ะบ่มีฮูกตอนเพิ่นยังอยู่ดีมีแห้ง้ตอนนั้นน่ะ
โอ ตอนเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
อืม มันเด้อพี่น้องเนาะ
แจ้งอยู่บ่
แจ้งอยู่
แจ้งอยู่
อืมแจ้งอยู่บ่
พี่น้อง มาแจ้งอยู่
เอากล้องข่อยถ่ายนำแน่เด้อเอา แจ้งบ่บ่ครับ
แจ้งอยู่ แจ้งอยู่
อ่าเห็นแต่รูปบัดนี้เนาะ
อืม
เห็นแต่รูปแล้วก็ห้อยยิ้มพี่น้องเอ้ยอยู่ไสนี่
แม่น
อยู่บ้านนี่แหล้วแต่เพิ่นยังยังบ่ทันเป็นหยัง
เห็นบ่ อื
อืม
ม
โตอันโตเพิ่นนั่นโซ่แต่แม่บ่มีโทรศัพท์ถ่าย
อืม
อืม
อืม เพิ่นยังเห็นอยู่ตอนนั้น
เห็นแต่รูปแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ
แม่น
อืม
มาเยี่ยมมายามดาวอ่ายังมาคิดฮอด
ก็แม่น
อ่าก็ได้ว่าเอ้ามาหาทาง
เราก็จมอยู่
อืม
ตอนเราเป็นมาทันรักมันนั่นล่ะ
อืม
อืม
แต่เดือนสิบเอ็ดแม่บ่ได้ไปทางไหนค่าเพิ่นมาแล้วอยู่นำเพิ่นนี่แล้วอยู่เฮือน
อืม ถือว่า ถือว่าจบแม่นบ่จบสิ้นเลยบ่หรือว่าจังไดอ่าการงาน
จบยัง จบมาแล้วจบการงานมาแล้วจบ
การงานเบิดแล้ว
หมดแล้วแล้วแล้ว
เอ่อ
เดี๋ยวบัดเดี๋ยวเนาะสามมื้อ
เอาอันนี้มาได้ซะเอาตู้เอาเต็นท์มาเด้เป็นจั่งใดบ่ได้
เศร้าไป
เช่าบ่
เศร้า
อืม
ลงศพกะ ซื้อห้าล้านเงินประกันภัยเพิ่นแล้ว
อืม
ห้าล้านสามศพก็ซื้อเอาเบิด
พอจะบ่หาล้านสาม
กับบ่พ่อมากับติดนี่ เอาไปเพิ่นไปจะว่าอายเพิ่น อืมเพิ่น
ที่นี่เท่าไหร่
หน่อย ส่งล้าน
ที่นี่สองล้านห้า
ไป
เฉพาะหยังเฉพาะค่ากินค่าอยู่ค่างงค่างาน
แม่นมันแพงไปทางกระแพงล่ะ
อืม
อืม
สามคืนงานก็งานศพ
อืม
ก็ส่งคืนศพคาเฮินบนงานเฮินเป่าก็สามคืนมันเป็นห้าคืนแหละ
อืม
อืม บ้านเมืองเพิ่นมาได้โคบงานได้กินหยัง
อืม
อืมเขาต้องได้ไปหาแต่บอกแต่เด่นนั่นเลยโซบพอโซบหนึ่งสองแสนป่ายเนาะกระเพกอะโซบหนึ่งสองแสนป่ายเนาะมันคือละสี่โซบห้าโซบคนพัน
แม่น
อืม
หลายนะไอ้น้องพันหลายละเออเขาก็เสียใจอยู่บ่ครบลูกว่าสิ ว่าสิ บ่น้ำลูกน้ำเต้าแล้วคือซุมลูกนะฮะบ่ได้ใบจังว่าบ่ได้เบอร์ก็ไปโทรอยู่
อืม
บางสิ่งบางอย่างก็คาดเกินอยู่หามัน
อืม
แล้วมันบ่เห็นเนาะมันบ่มีแล้วก็
อืม
ก็เลยได้ให้หลานนั่นแหละโทรไปหาเต็งทองว่าได้เบอร์เต็งทองโทรไปเต็งทองว่า
อืม
อยู่ไกลพิมพ์เฮาพิมพ์เฮาอยู่ไกลอืม
เพิ่นน่ะอยู่ไกลเนาะ แต่ว่าทางทางบ่จิตเพิ่นอยู่ใกล้อยู่
อืม
ก็แม่น
พี่น้องกันฮู้ก็มาอยู่ดอกกันฮู้
อืมก็มีแต่เพิ่นว่าว่าพระความนะเพิ่นอย่าเด้อพระความเสียใจว่า
แม่นอันนี้ อ่าสิฮู้เนาะ
อืม
เวลาเมื่อก็ได้ไปทางนั้นสิสิไปเว้ไปเว้เยี่ยมมึงเพิ่นอยู่ว่าเยี่ยมมึงแว่มึงแม่อยู่ล่ะ
อ่าสิฮู้ที่ดังพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮู้ที่ดังรักษายซับพี่น้องเอ้ย
ที่ดังสายเกินไป
ว่าเต็งทองน่ะ
แม่น
เนาะ
มาฮู้ที่ดังสายเกินไปซับ
อืม
อืมเนาะก็แสดงว่ายืมเงินที่นี่เขาเจ้า
มาบ่ทัน
โอ้
สองล้านเท่าไหร่
สองล้านห้าบ่
ห้าอืม
สองล้านห้า
อืมก็ยืมไปย่ำไปก็เอามันย่ำมันแดงอืมกินข้านเพิ่นกินข้านแดง
อืม
มันกินทานน้ำแน่เนาะปกติมันก็สิหลายกว่าหันเลยดิ
แม่น เออก็สิหลายก็หันแล้วมาสิทานนำ
มันก็สิคิดว่าเฮาก็บ่มีคือกันแน่เนาะ
อืม
อืมอืมบ้านเมืองเพิ่นซอยแดนะ เขานำกับเพิ่นมาซอยได้กินทานเด้ผู้
อืม
ผู้เอามาให้สิซื้อก็มีนะแบบไก่ทัด แบบผู้มีเด้กับเพิ่นจะสิให้เป็นซอบ เขา
อืม
เป็นหมูเป็นไก่กับเพิ่นซอยได้ไก่กะบ่ได้ซื้อละก็แม่นสิเลี้ยงกระเต็ก
เอาบ่ เอาหยังก็เอาหยังให้ทางชาวบ้านเพิ่นเอ่อบ่ขออนุญาตนำเนาะผู้เพิ่นมาร่วมกินทานนำ
แม่น
โอ้
เอาหยังสู่เพิ่น
ไปซื้อซีนแหละไปซื้อซีนโลเลย
ซิซิโนบ่
ซื้อซีนโลก็ห้าล้านปลายบ่ห้าล้านเก้า
เอาไป เอาเอาเป็นชิ้นโลเอาบ่
แม่น เอ้าไปซื้อโฮงประตูเลยเลยเขาไปซื้อให้อืมเขาค้านเลยโฮงฆ่าสัตว์นั่นเลยล่ะ
อืม อ
อืม
อืม
ืม
ซีนสดๆนั่นแหละซีนควายสันนะก็ซื้อซีนควายแล้วมามากินแต่ว่ามันออกก็อ้อเลขควายสองเทื่อเลยออก
เออ
อืม
คืนนี้ก็เลขควายเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
อืม
แม่นละ
มื้อนั้นก็เลขควายเนาะ
แม่น
อืม
อืม
บัดกะว่าจะไปซื้อซีนโง่พอได้ซีนควายมันมีแต่เลขควายออกสอนกันเลยก็เว้ากันเมื่อวานกับ
แม่น
โดยโดย
ปุกษาไปที่กินซีนควายว่าสิ
เอานี่ก็
หาบ่มีผู้จะซื้อ
แม่น มาก็ คือว่าพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็คือสิเห็นอ่าภาพเก่าๆของเพิ่นเนาะ
อืม
แม่น
แล้วก็เป็นแม่เฒ่าที่ว่าอายุหลายพอสมควร
ร้อยปี
อ่าแล้วก็แม่นแข็งแรงพอสมควรแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับอันน่ะสังขารของคนเฮาเนาะ เพิ่นเพิ่นเฒ่าแก่ชราแล้ว
โอเคสลาแล้วก็ เว้า
แม่น
ง่ายๆภาษาบ้านเฮาก็ล้น
อืม
อ่า
เนาะ
เราเราก็
เพิ่นเพิ่นก็บ่เจ็บบ่ได้โซ
โดน เจ็บมันรับคางโอกคางโอ่นเลยแล้วเจ็บ
เอ่อตาม
เออ
นะของนะใครได้
ตามภาษาแบบอ่าโรคพยาธิของคนแก่
แม่น คน
เนาะ
สลาเนาะอืม
มีอายุเนาะของคนมีอายุพี่น้อง
โอ้ยเราทรมานหลายได้หลักก็คือลูก
แม่น
แจ้งอยู่บ่ว่าซี่นะ
ชุ่มลูกเฮ็ดนี่ก็เจ็บ
แจ้งอยู่
อ่า
ทรมานจนบ่ได้อยู่บ่ได้นอนผู้แม่พวกเผาก็จะได้มือจะได้คืนนะบ่ได้อยู่บ่ได้นอนใดเราทรมานแห้งขนาดเรานักแข้งนักค่ะว่าขออนุญาตนำลูก
อืม
เราเจ็บนะท้องนะไส้เรา
แม่น
แล้วนอนนี่ว่าขออนุญาตสองกระโพกนี่
อืม
มันเป็นสิเปื่อยแล้วนี่เขานอนแต่สองข้าง
นอนเนาะ
อืม
นอนตลอด
นอนได้แต่ข้างนี้กับข้างนี้เวลาหลังแล้วแล้วนอนง่ายเพิ่นละนอนบ่ได้หลังโกมแม่นละบ่บ่แล้วรับตาแล้วโลกมันซื้อกระเดจิต
บ่ครับจับเนี่ย
ได้ได้ได้
บ่ได้โกมหลังแล้วหันจิต
อืมอืม
ตอนแล้วเราบ่ทันตายนี่หลังยังโคตรเรายังนอนโคตรกระจูดอยู่ตายนอนนอน
อืม
ตะแคงได้
เหยียดเลยบ่บัด
บ่แล้วใจขาดปุ๊ดเอาเหล้าผิงข้างซื้อกระเดอยู่หลังแล้วก็ซื้อกระเดอยู่ แล้วโลกลงแบบนี้
ที่เราฮดสิเนาะ
เอาโคตรเราโคตรเขาจังว่าป้าว่าหน้าเสือหรือว่าหลังเรานะชมพวกเขาว่าว่าก็คนหลังโคตรตายมันหลังซื่อซื่อลี
อ๋อ ชื่อดีเนาะ
บ่ได้โคตรจักดี
อืม
เขาจะบอกโอ้ยสิได้เราเด้ฮะว่าแต่ยังเป็นคนยังเด้บ่ซื่อนำเฮาเด้ว่าบ่ ตายไปเลยเพราะว่าหลังซื่อไปเด้อยู่
เห็นหยังยากเนาะ
อืม เราก็จะหลัง
เออ
ดมยิงไป แต่ดูถึงสารเราอยู่ใดเฮาเราทรมานโพดคนเขา
แม่น
อืม
อายุเพิ่นจักปี
ลอยป่ายแหละลอยสิบอืม
ร้อยกว่าและ
เนาะ
ร้อยสิบร้อยเศร้าไปแหละ
มันร้อยสิบร้อยเก้า
ก็แม่นนะครับพี่น้องเนาะอายุหลาย
เออ
แต่ก็แม่น
แล้ว
เป็นร้อยร้อยสิบ
อืม
บัดนี้เป็นจังไดล่ะบัดนี้อยู่กับไผบัดนี้
ร้อยเศร้า
อยู่กับหลานสองคน
กับหลานสองคน
กับหลานผู้นี้และหลานบักตัวใหญ่และกับหลานน้อยนี่อยู่น
อืมผู้ลูกกินนี่ได้ซะ
อืม
ำเออลูกกินมืออื่นเขาก็เมื่อไทยแล้ว
ไปไทยบ่
เออเขามาแต่ผลแหละอืมเขาก็เมื่อแหละ
อ๋อเพิ่นไป อ่า
อืม
มันจะรู้ละแล้วมาลินน้ำเขามานอนน้ำให้เขามานอนน้ำบัดนี้พอได้มัน
แล้วเจ้าอยู่กับไผเหรอลูกหลานไปไทยเนี่ย
อืม
อยู่กับหลานสามนะหลานนะอืมอืม
หลานน้อยนี่นะว่าบัดนี้
อืมอยู่สอง
กับหลานผู้ใหญ่เออก็สิให้หมู่อันเอ้ยน้องนี่แหละมานอนน้ำซะมันอุ่นนะนะเขาก็ว่าเขาสิมานอนน้ำอยู่เพื่อนอยู่ซะมันอุ่น
สามคน อืม อืม
แล้วก็
อืม
อ๋ออีกสถานหนึ่งก็ซ้ำใจเฮาทุ่มเทงอะนะอืม
นี่
มันโอ้ย ลำบากอะไรจังวะ
เนาะอ่ะพี่น้องเอ้ย
เป็นประชิดเป็นประชิดบ่เฮา
ในนี่แหละเนาะ
ไปดูเราอยู่เท่าก็จะได้แม่เนาะ
เป็น
เอาเติบเด้เนาะ
เท่ากับคนละ
อายุหลายเนาะ
อืม
ร้อยกว่าปีร้อยเศร้าร้อยสิบร้อยเศร้าพี่น้อง
เรายังเก่งเราบ่ทันได้โตทันได้เป็นหยังอันนี้นะ
ในตู้
อืมเรายังนั่งได้ยังยังคานได้
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่เด้
เป็นแต่รูปพี่น้องเนาะบัดนี้
อืม อืม
เออ
หน้าตาแล้วจะเป็นได้อยู่นะกู
อืม
จะเป็นอะไรแล้วหน้าจะบ่ฮู้มันเป็นงามเนาะ
อืม
บางคนจะมันอยู่แบบไหนแบบ
เนาะมีแต่ เอาไว้เนาะบัดนี้ก็ถือว่า
อืม
ในเรื่องถ้าหากว่าเบิดจากนี้ก็คือสิบ่มีหยังบัดนี้เนาะมีมีแต่สู้สู้บัดนี้
บ่ เออมีแต่สู้ต่อไปเลย
แม่
มีแต่สู้
ผู้ยังก็สู้ต่อไปผู้ตายก็ตายไปก็ค่ะ
เพราะว่า
อืม
เพราะว่าเฮามานี่คือมื้อวานนี่บ่แล้วมื้อวานนี่ในการเฮ็ดบุญนะ
มันฮอด แล้วว่านนี้เลิกกางตอกกางเต้นกันแล้วว่านนี้ล้างถ้วยล้างบงส่งเครื่องส่งของ
อืม
อ่า
อืม สำเร็จบ้านนี้อืมอืม
หาก็แล้วเมื่อวานนี่พอดีเลยเนาะ อืมพอดี
อืม
มีทางบ่าวก็ได้มาพี่น้องเนาะ
แม่น
อืม
งานหมดมือหมดคืนแหละ
อืม
มีเท่าเนอะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เขาเนอะ
ได้ยินแต่ชื่อได้ยินแต่เสียงแล้วบัดนี้
ไล่ไปเลยลูก
แม่น
พี่น้อง
อืม
มีแต่
เอฟซี
ก็แม่น
มีแต่รูปมีแต่ชื่อมีแต่เสียงมันเนาะ
ผู้มีแต่ชื่อ
อืม
แล้ว
ไปลูกเราอยู่ไร
อืม
อันนี้ก็ลูกมาเอเวะทั้งหมดว่า
ลงไปเก่งกระเป๋าเก่งกระเป๋าบัดสิไปหาทั้งอ่า
อืม อืม
อ่าแม่เฒ่าเนิร์ดก่อนอ่า
อืม
แบบนี้นะพี่น้องเนาะ
อืม
แม่น
อ่าแล้วก็ว่าสิพากันกลับแบบนี้นะ
อืมก็ยังบ่ได้รู้จักเนาะ
อ๋อบ่จักเลยบ่จักจักดีเลย
แม่นแต่แนม
อ่า
อืม
เข้ามาก็เห็นเป็นเงียบๆเงียบมิดแม่น
ตั้งใจ ตั้งใจสิมาหาเราแหละนี่
เราก็อยู่นี่ติ
เราก็ฮู้อยู่ดอกลูกมาน่ะ
อืม
เราสิฮู้อยู่
ตั้งใจได้ตั้งใจสิมาหาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้
อืม
แม่น
จักเลยหักกระแปลกตรงที่ว่า
อืม อืม
เดียวเข้ามาน่ะมันรู้สึกว่าเป็นเป็นจังไดจังนึง
แม่น
อืม
อ่าเอ้าว่าคือแปลกๆแท้นะแถวเลินแถวเล่นแถวนี้เพิ่น
อืม อืม
หดน้ำหดในเบิดเนาะ
อืม
อ่า
ก็แม่น
แนมเข้ามาคือเป็นเนาะ
มันเป็นอืม
แม่น
ละเมนมาที่มันหก
อันนี้ก็
แจ้งทางอยู่ไปพี่น้อง
ทางบ่จิตเนาะก็กับทางทีมงานน้องๆนี่แหละก็จะได้แจ้งให้กับ
อืม
เอฟ ซี อ่าผู้รักผู้ใหญ่ที่ว่าเคยสุดช่วย อ่าครอบครัวของทางแม่เฒ่าเนิร์ดเนาะ
อืม
แม่น
อ่าทางทางแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เสียวันที่ใดก็
แต่วันที่ได้สี่วันพฤหัส
วัน
นี่
แม่ก็บ่ฮู้วัน
พฤหัส
รหัส
ที่ซ้ำ
อืมเสียวันพฤหัสเนาะ
หนึ่งที่เก้า
อืม
อืมเอา
จักบ่ว่า
ที่สิเบิ่งเองไหม
ถือว่ายัง ถือว่ายังว่าจิต
วันพฤหัสบ่ <coughs> ฮอดขวบเลยติ คือทางทางแม่เพิ่นเสียวันที่ อ่าที่สองเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
วันที่สอง
อ่าที่สองวันพฤหัส
แม่น
เอ่อ
ตอนบ่ายสองโมงสามสิบนาที
วันที่ วันที่สองวันพฤหัสพี่น้อง
อืม วันศุกร์นี่บ่ได้ไปเนาะ
ในแถวเนิร์ดเนาะพี่น้องเนาะ
บ่วันศุกร์อยู่เฮือน
เสียชีวิต
อ่าวัน
ไปแล้ว
วันเสาร์จะได้
เสาร์
พี่น้องนะ
ยกย้ายวันเสาร์ก็บ่ายหนึ่งโมงแล้วก็เคลื่อนที่ลงที่ภาษา
วัน วันเสาร์วันที่สิบเอ็ด
อืม
วันเสาร์วันที่สิบเอ็ดนี่อ่าไปป่า
อืม
เนาะ
อืม
ผ่านมาก็หนึ่ง สอง สามสี่เนาะ
อืม
สี่มื้อมื้อที่ห้าเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
อืม
เฮ็ดบุญวันที่ห้าแจกหามื้อพี่น้อง
เออก็นั่นแหละทางทางแม่เพิ่นก็เสียมื้อวันที่สอง
อืม อืม
อ่าเพื่อทางผู้หลักผู้ใหญ่อ่าผู้ที่เพิ่นเคยช่วยเพิ่นบ่จักเนาะเพิ่นก็สิบ่จักคือกันกับบ่จิตนี่แหละ
แม่น
เนาะว่า
อืม
การเฮาอยู่ใกล้ยังบ่จักเนาะ
เออ แม่น
อืม
เออพี่น้องเอ้ยเอาเอา
ก็ทาง
อืม เป็นแนวนี้แหละแม่เอ้ยพุ่นนั้นเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหล้วสิมาหาใหม่ ก็มีหยังก็สู้ๆไปก่อนเด้อแม่เด้อ นะอดทนสู้ไปก่อน
อืม
อ่าอยู่นำลูกนำหลานให้มันสิ้นเนาะ
อืม
อ่าบ่มีไผอยากให้เกิดแล้วพี่น้องเนาะเรื่องแบบนี้ มันหากเกิดได้เด้ เป็นเรื่องธรรมชาติแล้วก็บ่มีไผอยากให้เกิดเด้ซะเป็นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงบ่ได้แต่บ่ว่าบ่มีไผอยากพ้อ
แม่น
ตัวนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย
ประมาณ
เออ ไปเด้อแม่เด้อ
แล้วดีละ
สู้ๆแม่เอ้ย
พระเจ้าอวยพรละ
สู้ๆเนาะอืม
อืม อืม
อืม
แล้วมื้อหน้ามื้อในเพิ่นแหละสิมาเยี่ยมมายาม
อืม
อืม เอ่อกลุ้มใจได้ตัวนี้เนาะ
อืมบ่เว้าแหละ
อืม
จะสิอยู่แบบไหนทำมาให้ติดเนาะ
ทำมาแห่งเต็กติ
อืม
กลับมาแห้งเงียบเนาะ
คิดแล้ว เยี่ยมเจ๊แล้วก็เห็นแต่บนแล้วนอนน่ะนะ
อืม
อืม
อืม นอนก็นอนโอะนอนโอยน่ะนะยายพ่อนอนยายพ่อนี่เด็ก พอเท้าพอหนำแล้ว
อืม
โอ๊กเปิดเนาะแต่เราจะกินอยู่ใส่เนาะคิดไปเลยเนาะ
อืม
อืม
ก็เงินผู้อยู่ครับมาแล้วเดี๋ยวนะ เราคืออยู่กับเราเนาะจิ๊
แม่
น้อยหลายก็แม่น นำกันเนาะกับแม่เนาะ
คนแล้วสิฮอดรถเอาแม่สิจั่งใดซั้น
คิดเนาะ
มันเป็นไปได้เด้เนาะ
อืม ก็จังมา
เป็นไปได้เด้ซั้น เอานี่แหละได้ซั้นเนาะ อ่า
คิดบ่ได้มีบ่มากคิดไปมากกับปโลออแต่เฮินบ่ค่อยเฮ็ดแล้วบ่เราสิไปเนาะมันพอไกลเนาะไกลวิสาเนาะ
อ่า
บ่ค่อยเฮ็ดแล้วนี่
อืม
ทางไปมันมันมอๆแล้วคิดไปหานะ คือเฮ็ดเฮ็ดอยู่บ่มีบ่มีแนวบังหั่นน่ะคือค่อยก็คือเฮ็ดอยู่
อ่า
อันปรากฏว่าน้องหูนะภาพน้องหูก็ขึ้นแล้วยินอยู่เสียงข้างอยู่อ้อยๆอยู่น้องหูนะเฮาเคยเด้เนาะ
อืม เด้อ แม่นแม่น
คือข้างอยู่บ่แล้วบ่โทอยู่หั่นน่ะน้องหูนะ
อ๋อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ถือว่าเสียใจนำทางครอบครัวของแม่ขาวเพิ่น อ่าที่ว่าได้
อ๋อ
อ่าเสียเนาะอ่าทางแม่เฒ่าเนิดพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ถึงเวลาเวลาเบิดบุญเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้ อ่า มีแต่เพิ่นแหละ โอกาสหน้าทางบ่จิตเองก็สิมาพา เอฟ ซี มาเยี่ยมยามทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าถือว่าทางแม่เฒ่าเนิดนี่ก็ถือว่า เฮาเฮาก็สิจดจำเนาะอ่าคำอวยพร อ่าความฮักความแพงของทางแม่เพิ่น ที่ว่าเพิ่นได้เคยมอบให้กับลูกกับหลานพี่น้องเนาะ เฮาก็ยังจำชื่อเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเฮาเองก็มาบ่ อ่าเห็นทุกข์เห็นใจเพิ่นแต่ก็ คือว่าพี่น้องเอ้ยก็เสียใจนำเนาะ
อืม
เนาะอ่าๆโอเคเด้อแม่เด้ออ่าสบายดีสบายดีเนาะ
อืมสบายดี เออ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอืม